สวัสดีพี่น้องครับผมประเดิมคลิปแรกแหกหมานฟ้าแจ้งจ่างป่างแล้วเฮามื้อนี้ ซุ่มซ่ำหน้าเวทีแต่ว่าตอนนี้ฟ้าแจ้งแล้ว หน้าเวทีไปพาไปเบิ่งหน้าเวทีก่อนพี่น้องว่าผู้ลางคนบ่มั่นใจว่ามาได้บ่นั่นนี่ สิพามาเบิ่งครับว่า ปลอดภัยจริงหรือไม่ นี่อะพี่น้องหน้าเวทีเราวันนี้ 100% ครับท้องฟ้าโปร่งใส หน้าเวที ของเรา ก็คือโล่งแจ้งแล้วก็ บ่มีน้ำนะครับพี่น้องบ่เละบ่หยังเพราะว่ามันเป็นพื้นขี้หินแบบนี้แหมพี่น้องนี่ นี่ย่างก็บ่จื้นบ่หยังพร้อมเต้ยเสดิร์ดฟ้อนสนั่นหวั่นไหวไปเลยครับมื้อนี้ เอ้ารถตู้คันนี้ รถตู้ผู้ใดน้อพี่น้องพามาเบิ่งก่อนบัดนี้ โอ้แม่หน่อยมาแล้ว จะเป็นหมอเจาะให้มาฮอดก็เห็นรถโลด
อย่างแล้วเนาะ ได้แล้วล่ะเนาะ
เห็นอีพ่อก่อนสวัสดี
สวัสดีครับโอ้ทอดปลาสลิดครับ
ได้หยังพ่อสวัสดีครับสวัสดีแม่หน่อยพ่อเอก
ครับสวัสดีครับ
ได้อะไร ทอดว่าหันนี่บ่พ่อ
ให้แม่นุ่ยทอดให้ให้แม่นุ่ยทอด
จวดๆว่าหันนี่บ่
เหม็นบ่
แม่
บ่เหม็นปลายังดีๆอยู่
บ่แต่ว่าอั่นตอนทอดอะถือกลิ่นตึ้งแล้วว่าหนึ่งเด่น
บ่แม่นมันมีหลายเจ้าได้อยู่หั่น
แม่นบ่
อันนั้นมีแต่หนอนแต่หยังอันนี้นี่ดีๆเลยเด้
อุ๊ยมีหนอนนำบ่พ่อ
บ่อันอีกเจ้าอื่นมันบ่แห้ง
ติ
ของเพิ่น
โอ๊ยเนาะ
เออตัวนี้มันแห้งมันบ่เป็นหยังตัวนี้ดีๆเลยเด้
บ่แม่นอยู่บ่ถือกินแต่ว่าย่างมาว่าหั้นกลิ่นบักแรงเลยแม่นุ่ยทอดแม่นบ่
บ่แม่นบ่แม่นตัวนี้เด้มันมีสาม ของผู้ใดดอกหลายเจ้า
แม่นแต่ว่าของเพิ่นทอดนั่นกลิ่นบักแรง
อันนี้เพิ่นเอามาให้ FC เพิ่นมาฝากแต่มื้อนั้น้
โอ
ตัวนี้ดี บ่เป็นหยัง
ได้ของฝาก FC <laughs> นี่ครับ
คุณโบ้
ครับผม
ดูแต่ในโทรศัพท์ไม่เคยเห็นตัวจริงเลย
ขอบคุณครับเป็นจั่งใดเห็นตัวจริงแล้ว
สุดยอด
<laughs> นอนเราก็ตื่น แม่มาฮอดโดนไปนี่
มันจะมาจ้ะ
โอ้ พอดีล่ะจั่งเข้ามาจอด
หาของกินก่อน
เจ้าพอจอดง่ายสุกไปบุของกินก็ดาย
ขอไป
เพิ่นไปไสล่ะผู้นั้นนอนบ่
ไป นอนอยู่ในรถ
โอเค หาของกินท่า ผู้ดูแลต้องเติมพลังก่อน <laughs>
เห็นห้อง
อิหยังล่ะ โอ้ลงมานั่งใต้ติ ก็ยังว่าแม่โบ้ย่างมาว่าหั้นตึ้งโลดจนได้แล่น มันกลิ่นแรงแรงอีหลีเดะ แม่เวอร์เจ้าเฮ็ดอิหยังคือกลิ่นแรงแท้
หมอลำงานเต็มเลยจ้ะหมอลำ
บ่ว่ามันบ่จ้ะ
<laughs> โอ้สิมาจ้างติ
อันให้เป็นคนไหว้ก็ได้จ้ะ
คือจังแม่ผู้ใหญ่สิมาจ้างหมอลำอยู่เนาะ
เพิ่นสิมาจ้างหมอลำเดะนี่เจ้าภาพเดะนี่ งานเต็มแล้วติคือหยิ่งแท้หมอลำก็ดาย เดี๋ยวแม่หมอลำคือหยิ่งแท้บ่รับงานพะนะเขาบ่ทันได้ถามอยู่
งาน200กว่าแล้ว
ติ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้
อุ้ยมันบ่ได้
แม่ ย่างไปหั้นแฮ่งกินแฮ่งแรงคักสวัสดีครับโอ้มันสาวจีนมาแต่ไส สาวจีนมาแต่ทางใดนั่น โอ๊ย บ่ไหว คือเหม็นแรงแท้
ไปอันคนแก้วอันยุคว่าได้ไอ้
แม่คือเหม็นคักแท้ สวัสดีครับป๊าด ชุดสาวจีนบ่โอ้เพิ่นได้ชุดมาฝากพี่น้อง
เดี๋ยวก่อน ตัวเล็ก ตัวเล็กนี่ โอ้ยพอดีเลยเออ
เอาสีแดงติ
ขึ้นล่ำขึ้นล่ำหรือสุดแดง ได้จ้ะสุดแดง
เออพอดีละใส่สุดนี่ละสุดล่ำมาแรง
สวย
โอ้
อันซ่อน
นี่จะ
ได้สุด เออมาลองมันกันน่ะ
หญิงไง
เออสโลแกนเขาสวย
เดี๋ยวมาชุดสาวจีน
นางน้ำแมวเดี๋ยวนางใส่
งามตาสาวจีน
สวัสดีค่ะ
สาวจีน เด้ใส่ชุดจีน
เชียวอีกรอบนะคะ อันนี้เป็นคลิปที่สองค่ะพี่น้องนะคะขอบคุณพี่ โอ้
ไอ้ไส้บันไดของฝากมาฝาก
พี่อะไรนะคะ พี่แมนนะคะ เอาชุดมาให้น้องอันอันค่ะ
ทั้งของฝากทั้งเสื้อผ้างาม
ขอบคุณคนตัวลูก
ขอบคุณสวยๆก่อน
คุณขอบคุณสวยๆก่อน
ขอบคุณงามๆเฮ็ดจังไหนงาม
ๆเออโอ้ย
โอ้
งามคักงามเนี่ยให้ จะมาฮอดขี้ดินมือ
จะมาจำชีดิน
ทนายแก ไปเดี๋ยวไปลองมาสำรวจทางนี้ก่อนมาเดี๋ยวไปจังได สวัสดีครับคุณแม่ ได้ยังแม่ ปลาป่นปลาทู ห้องน้ำอยู่ฝั่งท่านนั้นพี่น้อง พายังเลาะยังชมหลังหานซะก่อนฝนเศร้าแล้วฟ้าแจ้งจางปางพี่น้อง บ่เปียกบ่แฉะบ่เละนะครับบ่จื้นสวัสดีคุณแม่ตรีม กินข้าวแล้วบ่แม่ กำลังเฮ็ดหม่องนั่ง <laughs> อาบน้ำคักสะดวกอยู่บ่มื้อนี้ ได้อยู่ รอชมฟังทั้งพี่ ก็มีห้องน้ำระบายน้ำพร้อมสะพอนบ่จื้นพี่น้อง มีร่องน้ำสะพอนบ่จื้นเนาะ ร้านค้าร้านขายฟังทางนี้โอ้ พูดอะพี่น้อง FC แม่หน่อย <laughs> แม่หน่อยรอตลาด FC เต็มคือกันครับผู้นี้ก็ได้บ่แพ้อุ้งอิงเด้ ธรรมดาซะที่ไหน ของแนวอยากแนวกินครับพี่น้องพู้นน่ะ กินข้าวแล้วบ่ ยังผมก็มาฮอดหว่างนี้ล่ะ อุ๊ยเพลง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  ลิขสิทธิ์ ตายแล้วได้ ย่างมาทางพี้ก่อนพี่น้องลิขสิทธิ์ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เราก็ลงได้ไคแต่ฝนมันเซาแบบจุดปุดเนาะ คัน
โอ้เอ้ยขี่มากลางทางอ่ะขี่เปิดหน้าต่างนอน บึ้มบ่เดียวหัวพี่เปียกเบิดผ้าม่านยังก็เปียกตอนนี้เอาว่าท่าน
เอ้ามันก็เปียก เอาเครื่องขี่มาน้ำเต็มไร่นาอยู่แหม ก็สิตกแรงเติบแหล้ว
บึ้มสะลงมาก็ยังคนเอาน้ำมาสาดสงกรานต์นี่หัวพี่เปียกเลย
หลับหลับคักหลับแหน่มื้อนี้หลับนอนแบบแซ่บแรงเพราะว่ามันฝนตก
ตากผ้าม่านอยู่ตอนนี้ผ้าม่านเปียก
ไคอยู่ดอกมันเซาแบบเซาจุดพุดบ่เซาแบบ อั่นรินริน พี่น้อง ไคแต่ฝนมันเซาแบบเซาไปเลยเนาะบ่รินบ่ ตกแบบปิดกะปิดกะปอยให้ พอได้จื้นได้แฉะ แต่ว่ามันตกแบบ
แล้วพวกที่มาก็ตอบว่าต้องการตีผิว
ฉันหลงก็บอกทางเขามาไปทั่วทีปทั่วแดน <chuckles> สวัสดีพี่ปอครับ ชุดนี้ซะแม่นชุดออกงานหากินเพิ่นคักแน่เนาะชุดนี้เนาะ ชุดปัง หาส่องหาอิหยังก่อเดี๋ยวนี้ ส่องหาคอนเทนต์บ่
ต้องหาใต้
เขาไปแล้ว ภูมิไปซื้อแนวกินกับแม่หน่อยอยู่หั้นตอนนี้ แต่ว่าอั่นเพลงลิขสิทธิ์ต่ายอรทัยกำลังออกคอนเสิร์ตอยู่ตอนนี้
พบกับช่องโอปอลำเพลิน OFFiCIAL นะคะแม่นหยัง
เอามาได้ถ่ายติเว้าอยู่นี่
บอ
หั้นเด้พ้อเลาได้แนวกินแล้วนั่น
ปุ้มไปใส่
มาถามภูมิไปไสมาถามหาภูมิ เอาเลยพ่อเอาเลย
เชิญค่ะ
มาถามหาภูมิหาหยังอยู่นี่ ภูมิไปซื้อแนวกิน เห็นอยู่ทาง
มาบุกกินกัน
เอาเลยเอาเลย
มาคนนี้เข้า เอาปลามาบัด
ครับ อู้ข้าวอันนั้นตัวนี้ข้าวหลากสี
พ่อภูมิไปไหน พ่อภูมิไปไหนครับ
เขาไปคุยกับผัวเขาโอ้กับแฟนเขาสิ
<chuckles> เอาล่ำลาพี่น้องกินเดี๋ยวก่อนสิเกิดศึกกันขึ้นนะครับพี่น้องบ่อยากเห็นเลือดนะครับ
เนี่ยกระดาษทิชชู่ด้วย
เดี๋ยวจะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นนะครับ
พ่อการภูมิไปไหน
ล่ำลาครับพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ